สวัสดีเพื่อนๆชาวแคคตัสทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมาตัดรากแคคตัสนะครับ เพื่อเตรียมที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับผม เพื่อที่ว่าจะให้รากของมันเนี่ยครับ เพื่อไปที่กระถางใหม่แล้วครับผมจะได้เดินดีขึ้นนะครับ และแคคตัสของเราก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับผม นี่นะครับ คือรากที่เราล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับ สามารถตัดรากเนี่ยครับได้สั้นกว่าเดิมนะครับ ได้สั้นกว่าที่ในตัวอย่างเนี่ยนะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับผม เราก็ตัดไปนะครับผม หลังจากตัดแล้วนะครับ เราก็ผึ่งให้รากมันแห้งนะครับ พอรากแห้งเสร็จปุ๊บ เราก็เอาแคคตัสของเราเนี่ยครับลงไปกระถางใหม่ได้ ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆตัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมอาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณนะครับ ครับผมประมาณนี้ คลิปแรกก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับผม ผมก็ยังเป็นใหม่ในวงการนะครับ ก็จะพยายามหา แคคตัสสายพันธุ์อื่นๆนะครับ หรือว่าศึกษาหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม สำหรับคลิปแรกก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลหรือว่ายังไม่มีอะไร เป็นความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม